ลูกศิษย์ละ
สาธุพ่อครูพ่อพระพิฆเนศ ขอจงดลบันดาลประทานพรให้กับน้องเฮงเฮงวันรุ่งบันทึกแผ่นเสียงเพลงลูกชายสายสิญจน์จงประสบความสำเร็จโด่งดังเหมือนกับพ่อ โอเค
เด็ด ตามรอยพระ ไปโด่งให้ดังเป็นขวัญใจมหาชนเด้อ
อยู่นิ่งๆร้อง
ฟังเสียงไกด์ตอนเป็นเสียงพ่อ
พ่อเอ๋ยพ่ออีพ่ออีแม่ไปใส่ ลูกทำไม ไม่เห็นตั้งแต่เกิดมา
แม่ของเจ้าไปเมืองนอกเมืองนาเขาทิ้งเขาปาบักลาตั้งแต่เยาว์วัย
ถึงวันแม่เห็นแต่เพื่อนไหวแม่เขา ส่วนลูกเงานั่งซึมน้ำตารินใด
พ่อยังอยู่ลูก
โอเค
โอเค
ขอฟังขอฟังคำนี้ก่อนนะเกิดตั้งแต่เกิดมา
พ่อเอ๋ยพ่ออีพ่ออีแม่ไปใส่ ลูกทำไม ไม่เห็นตั้งแต่เกิดมา
แม่ของเจ้าไปเมืองนอกเมืองนา
ดีแล้วชัดแล้ว
โอเค
เฮงๆถ้าถ้าคำว่ามายาวกว่านี้หน่อยได้ไหมตั้งแต่เกิดมาเออ